โดนตีจิบมาเลยท่านผู้ชม ตีจิบปลาแดงก็มาท่านผู้ชมโอ้โห ตำแหน่งหาจุดที่ปลาอยู่ระดับความลึกที่ปลาอยู่ ตรงแม่น้ำประมาณ สี่ห้า เมตรโดยประมาณนะถ้าไม่เจอเนี่ยผมจะยกอย่างนี้นะท่านผู้ชมยกมาประมาณเหนือพื้นประมาณ โอ้เลยท่านผู้ชมโอ้ตกปุ๊บตบเลยโอ้โห ตกตกปุ๊บคว้าเลยท่านผู้ชม โดนอีกแล้วท่านผู้ชมมาอีกแล้ว นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วใหญ่ๆปลาใหญ่ สิบแปดกรัม โดนโรยกัดเลยท่านผู้ชม แค่โรยก็กัดเลย ยังไม่ได้กอเลยนะ โดน ชากแรง สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาเนื้อดีนะ จะมาตามล่าหาปลาค้าวปลาแดง ที่นี่ก็มีปลาค้าวปลาแดงปลากดปลากายปลาช่อนชะโดมีนะครับโอ้โหหลากหลายปลามาก ชะโอนก็มี ก็ ที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำหนองรีนะครับอยู่เอ่อ อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะวันนี้ผม ก็ จะมาตามล่าหาปลาเนื้อดีเนื้ออร่อย แล้วก็ปลาค้าวใหญ่นะผมจะมีโปรเจกต์จะตามล่าหาปลาค้าวใหญ่จะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับท่านผู้ชม ไปวันนี้ก็ อากาศ สดชื่น ฤดูหนาวอีกแล้ว ตรงไปนู่นก่อนแล้วค่อยตัดเข้านู่น อ่า อย่าไปผ่านฝูงมัน เดี๋ยวมันจะแตกตื่น โอเคเราก็ถึงหมายไปที่เรียบร้อยท่านผู้ชม ทีนี้เราก็ทิ้งสมอเลย เราทิ้งสมอ ปักหลัก ตามล่าหา โทฟี่กัน ทีนี้ เช้าๆแบบนี้นะ เราต้องมาไล่หา ตำแหน่งหาจุดที่ปลาอยู่ระดับความลึกที่ปลาอยู่ ตรงแม่น้ำประมาณ สี่ห้า เมตรโดยประมาณนะ ผมจะลากพื้นมาก่อนนะครับถ้าไม่เจอเราค่อยยกหานะ ปลาตัวแรกเราจะเป็นปลาอะไรเดี๋ยวมาตามชมกันท่านผู้ชม ผมก็จะตีตก ถึงพื้นก่อนนะ แล้วกอติดพื้นมาเลยท่านผู้ชม ต้องไล่หาระดับที่เขาอยู่นะ เขาจะอยู่ระดับไหน กอติดพื้น มาเรื่อยๆ ถ้าไม่เจอเราก็ยกหา ถ้าไม่เจอเนี่ยผมจะยกอย่างนี้นะท่านผู้ชมยกมาประมาณเหนือพื้นประมาณกะว่าเมตรถึงสองเมตรนะแล้วก็ยกมาอย่างเงี้ยแล้วก็กอช้าเร็วสลับกัน ถ้ามีตัวเนี่ยเขาก็ชากเลย เราไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ ลึกแค่ไหน มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว มาแล้วแต้มแรกของเราเป็นปลาอะไร มาแล้ว แต้มแรกของเราปลาอะไรเดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชม น่าจะปลาแดง สิบสี่กรัม น่าจะปลาแดงนะแต้มแรกเช้านี้ มาแล้ว หางเรียวๆมาเลย นี่ปลาแดงแต้มแรกของเรามาแล้วท่านผู้ชม วันนี้นะ เหยื่อที่ผมใช้เป็นกระดี่วิ่งสิบสี่กรัมนะครับสีขาวหัวแดง ของค่ายเต็มคำนะท่านผู้ชม โอ้โห ตอนเนี้ยอากาศเย็นนะผมเกี่ยวรูสามเลยแล้วก็ ทิ้งถึงพื้นนะกอติดพื้นมาเลยครับเพราะปลาดูแล้วนะจะยังไม่ค่อยล่าเท่าไหร่ นอนอยู่กับพื้นนี่สุดยอด อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นคันโทมาน่าแบ็คเพร์ลนะเวทแปดสิบเจ็ดท่านผู้ชม แล้วก็รอก จี แม็ก ไลจินเบอร์ สี่พัน เลยนะผมใส่สายมาประมาณห้าร้อยเมตร ก็เผื่อเจอปลาใหญ่นะท่านผู้ชม เราก็จุสาย เป็น พี อี G-Max เอ่อถักแปดบวกหนึ่ง พี อี ศูนย์จุดหก นะ สายฟูโรคาร์บอนสามสิบปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ G-Max ที่ผมใช้วันนี้นะครับชุดนี้ โอเคมาแล้วเดี๋ยวตามชมแต้มต่อไปกัน โดนอีกแล้วท่านผู้ชมมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ปลาแดงแน่ๆกัดอย่างนี้ เรานั่งชิวๆเลยนะท่านผู้ชมตีตกแล้วก็กอ กอโง่ๆเดี๋ยวมันก็กินเอง น่าจะไซส์เดียวกันเลย นี่ กระดี่วิ่งสิบสี่กรัมขาวหัวแดงครับท่านผู้ชม สุดยอด <laughs> ลำนู้นบอกชิวไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ <laughs> โอ้ มาชมกันต่อท่านผู้ชมโอ้โห โดนโดนโดน ดูดดูดดูดอย่างเงี้ยไซส์น่าจะสวยท่านผู้ชม ดูดดูดอย่างนี้ไซส์น่าจะสวยเลย ตัวนี้ดูดเลยนะดูดแบบปุ๊บเบาๆเองนะแต่ไซส์น่าจะดี ไซส์น่าจะตึงนะ โดนตรงไหน มาดูกัน ไซส์น่าจะดีโอ้โหโดนตบเป็นติดสะกิดเป็นโดน ปลาแดง ตบเป็นติดสะกิดเป็นโดนท่านผู้ชมตัวเนี้ย ถึงว่าทำไมตึงแต่ไซส์ดีอยู่นะ นี่ไซส์งามๆเรามาแล้ว ท่านผู้ชม ตัวนี้ตบติดหลังเลยโอ้โห ไม่ ไม่ได้ตั้งใจกัดนะหลุดพอดีเลยเข้าสวิงปุ๊บ เราต้องใช้สวิงนะเพื่อความมั่นใจนะครับถ้าติดหมิ่นอย่างเงี้ย นี่ก็ดีวิงสิบสี่กรัมขาวหัวแดงนะครับของค่ายเต็มคำ จะปลดก่อนดีกว่า นี่ครับไซส์งามๆ อีกหนึ่งแต้ม ปลาแดงนะตัวนี้ ไซส์สวยเลย โอเคเดี๋ยวชมกันต่อ โอ้โห กระชากแรงๆกระชากแรงๆกระชากแรงๆเลย น่าจะปลาแดงใหญ่นะตัวนี้ท่านผู้ชม กระชากอย่างเงี้ย น่าจะปลาแดงใหญ่ แดง ใสสวยเลยแหละ ปลาแดงหรือเปล่าหรือปลาค้าว มันกดๆอย่างเงี้ย โอ้โหมันโดนท้องมันก็ใหญ่ท่านผู้ชม ตบเนี่ยถึงว่ามันหลุดง่ายจังนะ ดู คดีวิ่งสิบสี่กรัมสีส้ม โอ้โห นึกว่าใหญ่ เนี่ยตบอย่างเงี้ยติดโอ้โหไม่เต็มนะหลุดหลายตัวละ โอเคเดี๋ยวชมกันต่อครับ โดนโดน โดน มาแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้กัด เป็น สี เขียวทองนะหัวแดง ตัวนี้น่าจะเป็นสีปั๊มฟอยล์นะครับท่านผู้ชม สิบสี่กรัมของค่ายเต็มคำนะวิ่ง อีกสีหนึ่งนะ กัดทุกสี โอเค ชมแต้มต่อไปครับ โดนโดนมานี่ โดนอีกแล้ว กัดกระชากเลย โดนอีกแล้ว ไซส์น่าจะสวยนะตัวนี้ ไซส์น่าจะดีอยู่นะ โอ้โหมาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม ตัวนี้เขาเรียกสีอะไรนะ เขียวเขียวทองหัวแดง ปั๊มฟอยเหรอ เนี่ยอีกสีหนึ่งเนี่ยถามเจ้าของ ท่านผู้ชมวิ่งสิบสี่กรัมนะอีกสีหนึ่งดู เขียวทองปั๊มฟอยนะอันนี้โอ้โห หัวแดงๆกัดทุกสี ไปชมกันต่อครับ โดนโรยกัดเลยท่านผู้ชม แค่โรยก็กัดเลย ยังไม่ได้กอเลยนะเหยื่อโรยยังไม่ถึงพื้นเลยนะท่านผู้ชมเราตึงสายไว้เราจะรู้เร็วนะ แค่โรยก็กัด เราต้องตึงสายไว้ตลอดนะครับเวลาเราตีเหยื่อตก เราจะรู้สึกถึง แรงกระชาก อย่างไกลอ่ะท่านผู้ชม มาอีกหนึ่งแต้มครับไซส์สวยเลยท่านผู้ชม สีอะไรก็กัดเห็นไหม สุดยอดท่านผู้ชม เอ่อสีเขียวทองปั๊มฟอยนะหัวแดงๆวิ่งสิบสี่กรัมเต็มคำ เต็มปาก โรยก็กัด ป่ะชมกันต่อครับ โดนโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วท่านผู้ชม มาอีกแล้ว มาอีกหนึ่งแต้มครับปลาแดงท่านผู้ชมวิ่งสิบสี่กรัม สุดยอด ก็เพลินๆเดี๋ยวมันก็ปักเอง ไปชมกันต่อครับ โดนโดนมานี่ มาอีกแล้ว กัดกัดกระชากกระชากอย่างนี้ไซส์ดีไหม ไซส์ดีไหมโอ้โหไซส์ดีเลยท่านผู้ชม มาอีกหนึ่งแต้มครับไซส์สวยเลยท่านผู้ชมก็ดีวิ่งสิบสี่กรัมสีส้มทองดูเต็มปากเต็มคำ โอ้โหกัดกระชากอย่างแรงเลยตัวนี้ สุดยอด ตัวนี้เป็นสีทองเออเขียวทองนะหัวแดง สุดยอดเลย กัดจังหวะกอ กอเฉยๆเลยนะตัวนี้ ไซส์สวยงามโอเคชมแต้มต่อไปครับ โดนโดน นี่ มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชมก็ดีวิ่งสิบสี่กรัมของค่ายเต็มคำนะ โอ้โหเต็มปากเต็มคำครับ ชมกันต่อครับ โดนโดนโดนแล้วท่านผู้ชม กัดสิบแปดกรัมเลยนะ ตัวนี้ ปลาแดงครับ โอ้โหตบเป็นติดสะกิดเป็นโดน ตบสิบแปดกรัมอะท่านผู้ชมวิ่งสิบแปดกรัมโอ้โห โดนหลังเต็มเต็ม มาอีกหนึ่งแต้มครับ ตัวเล็กใจใหญ่นะ โดนเลยท่านผู้ชมโหตกปุ๊บตบเลยโอ้โห ตกตกปุ๊บคว้าเลยท่านผู้ชม ปลาแดงครับ โอ้โห ตกปุ๊บคว้าเลย มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชมวิ่งสิบแปดกรัม โอ้โหตัวนี้ไม่ได้กอเลยนะตกปล่อยโรยตึงสายไว้นะครับ กาดเต็มปากเต็มคำ โอเค ชมกันต่อครับ โดน โดนตีจิบเอาเลยท่านผู้ชมโอ้ขึ้นปุ๊บตีใส่กัดเลยท่านผู้ชมโอ้โห นี่ ตีจิบเอาเลย เป็นไง ตีจิบปลาแดงก็มาท่านผู้ชมโอ้โหมันขึ้นปั๊บตัวเดียวนะผมตีใส่ยกใส่หาเจอเลยครับท่านผู้ชมไซส์สวยด้วย วิ่งสิบแปดกรัมตีจิบปลาแดงก็ได้ ดูนะสีชมพูนะตัวนี้แต่สีลอกหมดละ โอเค มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม เดี๋ยวชมกันต่อ ไหนบอกกันเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่อ่ะ อือหือโดนโดนเหยื่อใหญ่ปลาใหญ่เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ กัดอย่างไกลเลย โอ้โห ปลาไม่ใหญ่ครับเหยื่อใหญ่อย่างเดียว ไซส์รับแขก วิ่งสิบแปดกรัมโอ้โห ผมกะปั้นปลาค้าวนะตอนเนี้ย ปลาแดงไซส์นี้ก็กัดติด สุดยอด ไปตามล่าหาปลาค้าวกันต่อ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วใหญ่ๆปลาใหญ่
แปดกรัมเปล่า
สิบแปดกรัม ใหญ่ๆปลาใหญ่อะนะ โอ้โห ปลาแดงใหญ่มาแล้ว แดงใหญ่ปลาแดงใหญ่ โยกโยกอย่างเงี้ย โยกโยกอย่างนี้ปลาแดงใหญ่ เรียบร้อยใหญ่ๆปลาใหญ่ นี่ท่านผู้ชม โอ้โห ผมตั้งใจจะปั้นให้ได้ปลาค้าวอะ ตีสิบแปดกรัมอะท่านผู้ชม โอ้โห โดนปลาแดงใหญ่เลย ยอด กัดกระดี่วิ่งสิบแปดกรัมนะท่านผู้ชมตัวนี้สีไม่มีแล้วนะ ดูนะครับปลากัดจนสี จนติ๊กเกอร์ลอกหมดแล้วอะยังกัดอยู่นะ วิ่งสิบแปดกรัมสีชมพูนะอันนี้ หัวดำโอ้โห นี่นะท่านผู้ชม ไซส์โอ้โหตึงๆเลยสี่ห้าขีดตัวนี้ไซส์สวยๆเลย ตัวนี้ผมกอติดพื้นเลยนะสิบแปดกรัมกะตกปลาค้าวนะครับ ปลาแดงใหญ่กัด โอเคเราชมกันต่อ ครับนี่ก็เป็นผลงานของพวกเราสามคนนะมีน้าอุ๋ยกับน้าเพชรนะครับมาจากตากนะก็ผลงานของผมก็วันนี้ประมาณนี้ท่านผู้ชมโอ้โห แล้วก็ของน้าอุ๋ยกับน้าเพชรเต็มถัง ท่านผู้ชมสุดมันบอกเลย ก็ที่นี่หนองลีนะอยู่ที่ คีรีมาศจังหวัดสุโขทัยของเรานี่เองก็ทริปนี้ก็ถือว่ากัดสนุกกัดมันนะปลาแดงไซส์โบโบ้นะครับแล้วก็มีปลาค้าวก็มีนะ ก็ทริปนี้ก็ขอบคุณเหยื่อจากค่ายเต็มคำนะครับอุปกรณ์จาก จี แม็ก และโทมาน่าด้วยนะครับแล้วก็เอ่อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ทริปต่อไป บ๊ายบาย